ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสนะครับการที่ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในเรือนเมษตรงนี้ติดตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนของปุตตะภพแห่งการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เท่ากับว่าชีวิตของชาวราศีธนูเองมีความสุขกันเป็นอย่างดียิ่งเจอจังหวะกับอิทธิพลของดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นคู่มิตรกันกับดาวพฤหัสเพ่งเล็งกันแบบนี้ยิ่งจะเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของความสุขและก็ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่อาทิตย์มาจากภพสุภะสุภะแปลว่าภพเรือนของความสำเร็จการเพ่งเล็งกับดาวพฤหัสตรงนี้ถือว่าความสำเร็จที่มาถึงตัวยิ่งดาวพฤหัสเองนะครับกับดาวอาทิตย์เหมือนที่บอกกันเป็นคู่มิตรใหญ่ก็จะมีการเกื้อกูลและก็ความสำเร็จดีมากๆกันเลยทีเดียวเช่นเดียวกันครับกับดาวอังคารเองที่เพ่งเล็งกับดาวพฤหัสอยู่ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆกับการที่เรียกว่าอังคารก็ยังมาจากภพเรือนของสิ่งที่ดีคือปุตตะปุตตะคือการเริ่มต้นถึงแม้อังคารนะครับจะได้ตำแหน่งเป็นปลาก็จริงแต่เขาก็ยังเป็นจุดลักษณะที่เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลหรือสร้างสรรค์ความ active ให้กับชาวราศีธนูเกิดขึ้นนะครับทำให้ชาวราศีธนูเองก็มีเรื่องราวของการที่จะมีไฟในการที่อยากจะสร้างสรรค์ชีวิตที่สำเร็จมากขึ้นช่วงเวลานี้ทำอะไรหรือหยิบจับอะไรแล้วก็มักจะมีเรื่องราวของชีวิตที่โดดเด่นและก็สามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดโดยเฉพาะใครที่เป็นราศีธนูแล้วคาดหวังเกี่ยวกับการได้เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่เรื่องเกี่ยวกับการงานหรือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานต่างๆก็ถือว่าลงตัวมากๆเลยทีเดียวเพราะถือว่าช่วงจังหวะนี้มีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆเรื่องที่สามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จให้กับคุณเกิดขึ้นได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีตุลเองนะครับถือว่าเป็นการงานที่โคจรไปอยู่ในเรือนวินาศเรียกได้ว่าการที่ดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวการงานอยู่ในเรือนวินาศตรงนี้อาจจะเจอจุดที่เรียกว่าไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องราวของการอึดอัดการแก้ปัญหาเกิดขึ้นได้อยู่นะครับแต่ว่ายังดีเหมือนที่บอกไปแหละครับว่าอย่างน้อยๆก็มีดาวแห่งความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์หรือดาวอังคารที่เพ่งเล็งกับดาวพฤหัสอยู่และก็เหมือนที่บอกไปว่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคาดหวังอะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ล้วนแล้วแต่สำเร็จได้จากอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพฤหัสหรือดาวการความ ดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณพร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีขึ้นบวกขึ้นนั่นเองยิ่งมีดาว active อย่างอังคารและก็ดาวอาทิตย์อยู่นะครับก็จะยิ่งส่งเสริมในเรื่องราวของการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือมีไฟในการที่อยากจะขับเคลื่อนชีวิตให้มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่าอยู่ในจุดจังหวะที่เรียกว่าดาวพุธซึ่งถือว่าอยู่ในจุดที่โคจรไปอยู่ในเรือนวินาศแค่นั้นเองมันก็อาจจะทำให้อุปสรรคเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นได้บ้างหรือความไม่ราบรื่นการแก้ปัญหาเกิดขึ้นได้อย่างเป็นช่วงๆนั่นเอง ซึ่งก็สามารถคลี่คลายไปได้เพราะยังมีความสามารถที่ดีอยู่ก็คือดาวประจำตัวของคุณยังเป็นจุดที่สำเร็จจากอาทิตย์ที่ support คุณอยู่นั่นเอง ถ้าเกิดในเรื่องราวที่จะบวกขึ้นหรือดีขึ้นเกี่ยวกับการงานนะครับที่อาจจะทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายลงไปได้ก็อาจจะต้องเฝ้ารอหลังจากวันที่ 24 พฤศจิกายนช่วงจังหวะนั้นถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวเกี่ยวกับการงานของคุณเพราะว่าดาวการงานของคุณจะทำการยกย้ายออกมาจากเรือนพิจิกเข้ามากุมตัวของคุณก็คืออยู่ในเรือนธนูนั่นเอง ฉะนั้นการที่ดาวพุธมาเกาะกุมตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นปลากก็จริงแต่อิทธิพลของดาวพุธณตรงนี้ของชาวราศีธนูนั้นนะครับถือว่าติดตำแหน่งที่เป็นอุดมเกณฑ์อยู่ เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าอุดมเกณฑ์ก็คือรูปแบบของชีวิตที่ยังมีความสำเร็จเกิดขึ้นฉะนั้นทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่เป็นปลากคือความไม่แน่นอนความไม่มั่นคงตรงนี้ก็จะถูกแก้ไขจากอุดมเกณฑ์นั่นเอง ก็จะส่งผลทำให้ในเรื่องการงานจะดีขึ้นส่งผลทำให้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการขับเคลื่อนความสำเร็จของคุณล้วนแล้วที่จะประสบความสำเร็จได้ก่อนหน้านี้การงานที่ติดขัดอยู่ก็จะคลี่คลายไปได้นั่นเองทำให้การงานราบรื่นขึ้นสบายใจขึ้นมีความสุขมากขึ้นนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะครับนับตั้งแต่การงานย้ายมาในวันที่ 24 เพราะช่วงจังหวะนั้นถือว่าจุดจังหวะของการที่จะติดขัดก็เริ่มคลี่คลายออกไปทำให้ชาวราศีธนูเองก็เริ่มที่จะลงหลักปักฐานอยู่ในจุดที่มั่นคงขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีธนูก็คือดาวเสาร์นะครับการที่ดาวเสาร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีกุมเรียกได้ว่าดาวเสาร์หรือดาวการเงินของคุณณตรงนี้ติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นนะครับการที่ดาวการเงินอยู่ในจุดที่ดีได้ตำแหน่งที่ดีอุดมเกณฑ์ตรงนี้ถือว่าการเงินของชาวราศีธนูมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่ แต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา1เดือนกว่าๆนะครับดาวศุกร์เข้ามาเบียดเบียนกับดาวการเงินของคุณอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์นะครับถือว่านะครับเป็นดาวการเงินอีกดวงหนึ่งด้วยยิ่งมาเบียดเบียนกับดาวการเงินอย่างดาวพุธของคุณตรงนี้ก็จะยิ่งเป็นการกดดันนะครับทำให้การเงินของคุณมีความไม่ราบรื่นเกิดขึ้นมีความตึงเครียดมีความไม่สำเร็จมีการรอคอยที่สิ้นหวังหรือจะมีความล่าช้าอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณไม่ได้สมหวังสมปรารถนาในเรื่องการเงินหรือในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ ก็ต้องอดทนเฝ้ารออย่างน้อยๆดาวศุกร์เองครับก็จะหลุดออกไปหลังจากวันที่3พฤศจิกายนหรือในช่วงต้นเดือนกันเลยทีเดียวในเวลา 16:59 น.ของวันที่3ศุกร์จะหลุดออกไปแล้วทำให้อิทธิพลของดาวเสาร์ก็จะเบาขึ้นเพราะไม่ได้เจอกับคู่ศัตรูจากดาวศุกร์ที่เบียดเบียนเกิดขึ้นนั่นเองครับส่งผลทำให้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณก็จะเริ่มคลี่คลายและก็ดีขึ้นตามลำดับนั่นเองครับ และนอกจากนั้นอิทธิพลของดาวศุกร์เองยังมาจากเรือนลาภะ การที่ดาวศุกร์นะครับซึ่งมาจากเรือนลาภะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรือนการงานก็จะช่วยในเรื่องของการงานของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าอิทธิพลของดาวศุกร์ในการโยกย้ายในวันที่3มีทิศทางที่บวกขึ้นทำให้การเงินราบรื่นขึ้นสำเร็จมากขึ้นไม่ได้กดดันเหมือนเดิมที่ผ่านมานั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีธนูก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้อิทธิพลของดาวพระเกตนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของคู่ครองของคุณการที่ดาวเกตอยู่ในเรือนคู่นะครับก็จะส่งผลในเรื่องราวของการที่จะสร้างความปั่นป่วนให้ชาวราศีธนูเองมีความไม่สบายใจมีเรื่องราวให้คุณต้องคิดเยอะคิดมากหรือเรื่องราววิตกกังวลเกี่ยวกับความรักได้อยู่เรื่อยๆซึ่งต้องรอก่อนนะครับรอให้เกตย้ายในวันที่ 4 พฤศจิกายนในเวลา 20:46 น.ดาวเกตจะทำการโยกย้ายออกไปหลุดจากการเพ่งเล็งคุณหรือหลุดจากเรือนคู่ครองคุณทำให้อิทธิพลของชาวราศีธนูเองก็เริ่มดีขึ้นคลี่คลายนะครับสถานการณ์ต่างๆที่อึดอัดเกี่ยวกับความรักก็จะเบาลงความคิดเยอะความขี้น้อยใจเกี่ยวกับความรักก็จะเริ่มรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นนั่นเองแต่เมื่อมาดูดาวประจำตัวซึ่งถือว่าเป็นดาวพุธนะครับที่เป็นตัวแทนเกี่ยวกับความรักของคุณนั้นดาวพุธก่อนหน้านี้โคจรไปอยู่ในเรือนของวีนาศถือว่ามีจุดอึดอัดอยู่ แต่พอย้ายออกมาในวันที่ 24 พฤศจิกายนความรักดีขึ้นเยอะ เท่ากับว่านะครับคนโสดก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 24 อย่าไปคาดหวังเกี่ยวกับความรักนะครับเพราะความรักของคุณยังไม่ได้เจอจุดที่สำเร็จอยู่ แต่คุณสามารถคาดหวังได้เมื่อดาวความรักมาเกาะกลุ่มตัวของคุณเกิดขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายนเรียกได้ว่าคนโสดมีความหวังเกิดขึ้นแล้วละครับที่จะทำให้คุณเองมีการที่จะสละโสดเกิดขึ้นได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นได้ แต่คุณก็อาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงอยู่เพราะดาวความรักณจุดตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นปลัก ปลักก็คือความไม่มั่นคงนั่นเอง แต่ก็ยังดีครับเรียกว่าจุดตรงนี้เป็นปลักก็จริงแต่ก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์อยู่มันก็ยังสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของปลักไปได้ 70-80% กันเลยทีเดียว มันก็ดีขึ้นครับทำให้ความรักใหม่ๆเกี่ยวกับคนโสดที่คุณจะเริ่มต้นและคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงแต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้นั่นเอง ก็ถือว่านะครับคนโสดลุ้นได้หลังจากวันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันครับก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 24 โดยเฉพาะในวันที่ 1 จนถึงวันที่ 4 มีความไม่สบายใจเยอะเลยแต่พอหลังจากวันที่ 4 ก็เริ่มคลี่คลายขึ้นตามลำดับและก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดนะครับหลังจากที่ดาวพุธย้ายในวันที่ 24 ก็จะเริ่มคลี่คลายกับปัญหาทุกๆปัญหาให้เคลียร์กันลงตัว ทำให้ความรักของคุณก็จะเริ่มมีความชื่นมื่นเกิดขึ้น และก็กลับมามีความสุขเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีธนูนั้น ถือว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานของคุณ ที่คุณจะมีโอกาสในการที่จะได้โอกาสประสบความสำเร็จในลู่ทางและก็ช่องทางใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินของคุณ ถึงแม้ว่านะครับการเงินของคุณอาจจะมีเรื่องราวของรายจ่ายเยอะนะครับหรือจุดตึงเครียดอยู่ในช่วงของต้นเดือน แต่ในช่วงของหลังจากนั้นนะครับก็ถือว่าสถานการณ์ด้านการเงินของคุณก็เริ่มคลี่คลาย และก็บวกขึ้นตามลำดับนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันเหมือนที่บอกไปแหละครับ คนโสดถือว่าลุ้นได้เลยทีเดียวสำหรับในเดือนนี้ ตั้งแต่วันที่ 24 นั่นเอง จึงส่งผลนะครับทำให้ในบทสรุปของเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีธนูนั้น ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณในแทบทุกเรื่องราวกันเลยทีเดียว แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่าง เช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ